เอาละครับเข้ามาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ KPE ใครได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับนั่นคือกิจกรรมห้องทดลองลับนี่เลยนะครับ กิจกรรมก็จะเป็นแบบพวกไอวอลเหลืองแล้วก็หัวขาวกิจกรรมแบบสมัยนู่นนะครับ ประมาณ หลายเดือนแล้วนะครับ ลักษณะกิจกรรมก็จะเป็นแบบให้เราสุ่มเปอร์เซ็นต์เองนะครับนี่แล้วก็จะเป็นราคาตามกล่องนะครับ 100% ก็จะออกประมาณ1ชุดนะครับภายในชุดนี้นะครับเอาละครับวันนี้ผมก็จะมีงบอยู่300เพชรนะครับเราก็กดไป เราก็จะกดไป9เพชรเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าจะได้นะครับหรือก็ไม่ได้นะครับจนกว่าจะหมดงบนะครับ เอาละครับ ก็เริ่มกันเลยดีกว่า ของรางวัลก็จะมีประมาณนี้เลยครับนี่พวกเสื้อสีเหลืองอะไรเสื้อเก่าๆนะครับที่มันเก่ามาจากกิจกรรมนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้อะไรครับนี่ มันก็อาจจะเปิดไปเรื่อยๆนะครับ ใครอยากสนับสนุนเพจผมก็เติมมาได้นะครับ UID ตามนี้เลยครับ ช่องนี้ จน ทรัพยากร นะครับ ได้กระเป๋าแล้วครับ โอ้ มันมีวี่แววว่าจะออกเลยนะครับ ชุดที่ผมอยากได้สุดก็จะเป็นชุดหมอนะครับนี่ ชุดหมอชุดนั้นเลยครับนี่ชุดนี้นะครับ อยากได้เสื้อมันมาใส่ มันเท่ดี แต่ก็ ยังไม่มีวี่แววว่าจะออกเลยครับ100 กว่าเพชรแล้วนะครับ แล้วก็จะสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากได้แบบชัวร์ๆแบบการันตีแล้วก็ไปกด สุดแล้วครับ999เพชรนะครับการันตี1ชุดแต่ว่า1ท่าทางนะครับแบบไม่ซ้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าเหมาหมดก็ประมาณ 6,000 เพชรครับใช่ครับ6อย่าง มันก็จะไม่ได้ซ้ำนะครับ โอ้โหแต่ตอนนี้ก็9เพชรก็เกลือมากแล้วครับ <laughs> เอาได้เสื้อครับแต่เสื้อนี้ผมก็มีนะครับ เราขาดแต่กางเกงนะครับเอ้า อ๋อ เฮ้ยกางเกงผู้หญิงกับผู้ชายเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้นะครับพูดปุ๊บมาปั๊บเลย ไปครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับสุ่มกันยาวๆเลยนะครับ เฮ้ยอันนี้น่าจะเมื่อกี้น่าจะเป็นกางเกงผู้หญิงครับแล้วก็เมื่อกี้เป็นกางเกงผู้ชายนะครับ แต่ตอนนี้เพชรก็จะ เริ่มหมดแล้วนะครับ เหลืออยู่100 กว่าเพชรแล้วไม่รู้ว่ามันจะออกไหมนะครับ เอาละครับเจอกัน เดี๋ยวผมก็จะทำให้เป็นคูณ2เลยครับเหลือ100เพชรสุดท้ายแล้ว เอาละครับ ตอนนี้ก็กล่องสุดท้ายแล้วนะครับ ก็หมดเพชรแล้วนะครับ โอเค เราก็เกลือนะครับ แล้วเราก็จะไป ดูกันเลยนะครับ ว่าเราได้ชุดอะไรนะครับ ไม่ใช่สิ ว่าเราได้กางเกงผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนะครับ ผมว่าน่าจะได้2อันแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไล่เปิดกล่องเกลือไปก่อนนะครับ M60 นี้ผมก็ชอบนะครับ แต่ก็โอเคครับ ไม่ได้ครับ โอเค ก็แล้วแต่ดวง โอเค ไม่ได้ครับ สเปซก็ไม่ค่อยดีหรอกครับ เฮ้ย โอเค ไอ้ โอเค เกลือนะครับ ของเมื่อกี้เราก็จะได้ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูเสื้อก่อนนะครับ เสื้อผมก็มีมานานแล้วครับ นี่ นี่นะครับ เป็นชุดของมันนะครับ ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย อย่างเท่เลย โอเคครับ นี่ครับ ทั้งคลิปผมก็ได้แค่นี้แหละครับ 300 เพชร เอาละครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย